ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมยูเมงนะ ตัดเข้า intro ก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับสำหรับ Text Animation เวอร์ชันที่ สิบสี่ ผมใช้เวลาทำไฟล์นี้ค่อนข้างนาน แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนรอมานานมากกว่าจะได้ทำแล้วก็ได้ปล่อยลงนะครับก็อย่างแรกที่จะขอบคุณเลยก็คือขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาตอบ Google Form กันนะ เป็นการตอบ Google Form ที่มีสิ่งที่หลายๆ คนอยากได้ก็คือเอฟเฟกต์ต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ ทุกคนอยากได้ทั้งนั้น ผมก็เลยจัดทำให้ในไฟล์นี้ไฟล์เดียว ก็การปรับแต่งสีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน Transition ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ รูปแบบนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง อย่างก็คือ ลูกเล่นตัวหนังสือ สิบ ไฟล์ แล้วก็ Transition พื้นฐานอีก สิบ ตัว แล้วก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีแบบยาวให้อีก หนึ่ง ตัว Transition ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ผมจะมาเปิดไฟล์ให้ทุกคนดูนะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนได้โหลดไฟล์จากใต้คลิปของผมไปแล้วนะ ทุกคนก็แตกไฟล์แล้วมาดูในโฟลเดอร์ที่อยู่ในไฟล์ zip นั้นนะครับ ก็ในไฟล์ zip ก็จะมีลิงก์ Discord Editor Land นะครับ มีฟอนต์ฟอนต์ชื่อว่า Prompt นะครับ ก็คือฟอนต์ที่ใช้ในไฟล์นี้ ทุกคนก็ไปโหลดแล้วติดตั้งมาก่อนเพื่อให้เครื่องมันไม่ร้องนะ แล้วก็ช่อง YouTube ผมเอง สิ่งที่ผมแถมไปก็คือ Transition Preset Premiere Pro แบบที่ผมสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็แบบ Spider เอส พี ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนใช้ให้จบทีเดียวในคลิปนี้เลย ก็กดมาที่ Text Graphic นะครับ ผมจะมี แบ่งไว้ สอง อย่างก็คือ no transition กับ have transition no transition ก็คือจะเป็นไฟล์ยาวที่ไม่มี transition นะครับ have transition เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่มี transition อยู่ในตัว ก็ import มาทั้ง สอง อย่างเลยนะ วิธีการ import มาที่หน้า Essential Graphic คลิกขวาตรง Essential Graphic นะครับ แล้ว Manage Additional Folder ตรงนี้นะ กด Add นะฮะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์ไว้นะครับ ว่าแตกไฟล์ไว้ตรงไหน Text Graphic เลือกทั้ง สอง ตัวเลย ทั้ง no transition แล้วก็ have transition อย่างนี้นะ ก็กดเข้ามาปุ๊บ มาดูที่ local ครับ เปลี่ยนจาก all ตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ตามที่ทุกคนต้องการนะ ผมจะเอาเป็น have transition ก่อน have transition ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ รูปแบบนะครับ ส่วน no transition ก็จะเป็นแบบยาวแบบเดียวอย่างนี้ ก็หลังจากที่ add transition เข้ามาหมดแล้วนะครับ ก็ลากไฟล์ลงมาได้เลย ผมจะเป็นตัวนี้ลากลงมาใช้อ๋อผมลืมบอกว่าไฟล์ยาวจะมีความยาว สิบ วิ ส่วนไฟล์ที่มี transition พวกนี้ความยาวจะอยู่ ห้า วินะ ไฟล์ทั้งหมดนี้มีขนาด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ถ้าใช้กับโปรเจกต์อื่นเช่น สอง เค สี่ เค ให้มาตรงนี้ เลือกที่ตัว Text Graphic ตรงนี้ คลิกขวา แล้วก็ Set to Frame Size จะเด้งเข้ามาเต็มจออย่างนี้ งั้นเรามาเริ่มปรับแต่งกันเลยครับ นี่การปรับแต่งก็กดมาที่ Text Graphic ตรงนี้ พอกดมาแล้วถ้ามันไม่เด้งหน้านี้ขึ้นมาให้กดที่ Essential Graphic แล้วกด Edit นะ การปรับแต่งก็สามารถปรับได้เยอะมากๆเลย ผมทำให้ทุกคนสามารถปรับได้นะ ตามความต้องการเลย อย่างแรกนะครับ ตัวหนังสือสามารถแก้ได้ปกติ และสามารถเขียนได้สองบรรทัดด้วย หลังจากที่เขียนคำแล้วนะก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วย ผมจะเอาเป็นฟอนต์นี้ ก็ขนาดก็สามารถปรับได้ด้วยนะ ตำแหน่งก็สามารถปรับได้ปกติ ต่อมาจะเป็น tracking นะครับ tracking ก็จะเป็นความห่างตัวหนังสืออย่างนี้ อ่า ต่อมา line spacing ก็คือความห่างระหว่างบรรทัด สอง บรรทัดนะครับ ก็ถ้าลองปรับดูมันก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาชิดหรือเอาชนหรือเอาห่างยังไงก็ได้ เรามาดูการปรับแต่งสีนะครับ การปรับแต่งสีอย่างแรกก็คือ สาม สีนะครับ แบ่งคำสามสี ก็สามารถแบ่งคำได้ สาม สี สามารถปรับตรงนี้ได้ด้วย ปรับสี ต่อมาจะเป็นแบ่งคำสามสีนะครับ ก็ลูกเล่นนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกที่ผมทำขึ้นมาครับ ที่สามารถแบ่งคำสามสีได้เผื่อบางคนต้องการใช้แบ่งคำที่ต้องการสีเยอะๆนะ ผมก็ทำให้สามารถปรับสีปรับอะไรได้ แล้วมาตรงนี้ครับ A three color text ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ว่าจะเอาคำไหนปรับสีก็จะประมาณนี้ ต่อมาลูกเล่นไล่สีครับปึ๊บพอเปิดหลังจากเปิดไล่สีเนี่ยมาที่ B Gradient ตรงนี้นะ ก็จะมีความเบลอที่สามารถปรับได้เป็นเขาเรียกว่าความฟุ้งไล่สีแล้วกัน ก็ถ้าปรับเยอะก็ฟุ้งเยอะ ถ้าปรับน้อยก็คือเส้นก็จะตรงอย่างนี้ Position Color สอง ก็จะเป็นตำแหน่งสีสีเขียวหรือสีที่สองที่ทุกคนตั้งไว้ครับ Position สาม ก็จะเป็นสีล่างสุดที่ทุกคนเห็นอยู่นะ ต่อมาจะเป็นเอฟเฟกต์คลื่นน้ำที่ผมแนะนำเลยดีกว่า เพราะว่าผมเขียนโค้ดมาอย่างดีให้ทุกคน แต่จะใช้ยากนิดนึงก็คือคลื่นน้ำจะสามารถทำได้สองคลื่นนะ โดยทำการเปิด water wave ตรงนี้ก่อนปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นคลื่นแรก ทุกคนก็เปิดคลื่นที่สองเพื่อใช้คลื่นที่สองนะ แล้วลงมาที่ water wave C ตรงนี้นะ ผมจะแบ่งเป็นสองอันอย่างนี้นะ มันจะมีเขียนอย่างนี้ การปรับแต่ง sine wave ก็ขนาดคลื่นนะครับ ก็ ดูนะว่าทุกคนจะใช้คลื่นไหนตรงไหนปรับยังไงนะไซส์ผมก็จะเอาประมาณนี้ position ก็คือปรับตำแหน่งคลื่นได้นะเผื่อฟอนต์มันซ้อนกันอย่างนี้ ก็ปรับไซส์ลงอย่างนี้ Wave Height ก็จะเป็นความสูงของคลื่นน้ำเอฟเฟกต์คลื่นน้ำนะ Wave Height ก็จะเป็นความถี่ของคลื่นอย่างนี้ Wave Speed ก็จะเป็นความเร็วนะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่มเข้ามาก็คือรูปแบบคลื่นนะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นคลื่นแบบคลื่นน้ำกับคลื่นสามเหลี่ยมนะ อ่า ผมทำมาอย่างดีเลย ส่วนคลื่นที่สองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ปรับได้เหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็จะมีคำว่า shadow นะที่เพิ่มเงาคลื่นแบบนี้ พอเปิดเงาคลื่นก็จะเป็นอย่างนี้นะ ต่อมาจะเป็น bar slice นะ bar slice นี่การปรับแต่งจะอยู่ตรงนี้ เป็นการปรับแต่งรวม สิ่งที่สามารถปรับได้คือ speed size angle tracking ก็ปรับได้หมดเลยนะ speed ก็จะเป็นความเร็วว่าจะให้มันปาดเร็วแค่ไหน size ก็จะเป็นขนาดของกรอบกรอบปาดนะครับ angle ก็จะเป็นองศาการปาดแถบอย่างนี้ ทุกคนก็อย่าปรับเยอะนะ มันมีการเขียนโค้ดที่ผิดพลาดอยู่นิดนึง แต่ทุกคนน่าจะไม่ปรับ เก้า องศาให้เส้นมันปาดขึ้นอยู่แล้วนะ แล้วก็ tracking คือความห่าง อ่า หลังจากปรับแต่งตรงนี้เสร็จเลื่อนมาข้างล่าง ก็จะมีนี่นะครับ control bar slice จะมี flip ก็คือวิ่งกลับด้าน ตอนแรกมันจะวิ่งจากขวาไปซ้าย พอเปิดก็จะเป็นขวาไปซ้ายครับ แล้วก็มี Shadow ปึ๊บ ต่อมาจะเป็นสีรุ้งนะครับ สีรุ้งผมก็ทำเพิ่มมากกว่าปกตินะ สีรุ้งก็สามารถปรับได้ตรงนี้เหมือนกัน speed ก็สามารถปรับตรงนี้ได้ ไซส์ก็ปรับได้นะว่าจะเอาให้มันถี่ขนาดไหน Angle ก็เหมือนกัน ปรับ Angle ได้ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Rainbow Effect จะมีคำว่า Turbulent อยู่ Turbulent ก็จะแบบเป็นความที่ให้มันแบบกลมกลืนกัน สีรุ้งจะได้ไม่ใช่แค่ปาดนะ สีรุ้งมันก็จะเป็นแบบที่มันแบบมันจะวิ่งมั่วๆนะ แล้วสีมันก็จะสวยประมาณนี้ preview แตกหน่อยผมขอโทษด้วย คอมผมไม่แรง พาสเทลก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน เปิดให้เป็นสีแบบพาสเทลหรือว่าจะเป็นสีเข้มอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มี flip ครับกลับด้านกลับด้านสี ต่อมาเป็นอันสุดท้ายที่ผมทำขึ้นมา เพราะหลายคนอยากได้เหมือนกัน แล้วผมก็เล็งที่จะทำมานานแล้วก็คือเทคแบบ comic นะครับ เทคแบบ comic อย่างนี้มันจะกลมกลืนกับสีอันนี้นะ ทุกคนก็ต้องมาปรับตรงนี้ หรือจะอยากได้อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำอย่างนี้ก่อน เอาเป็นสีขาวอย่างเดียว ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาที่ comic นี่นะ comic ผมก็จะมีปรับตำแหน่งให้แบบนี้อ่ะฮะ size dot ปรับขนาดไซส์ได้ dot space ก็จะเป็นความห่างของตัวจุดนะครับ ส่วน dot tracking ก็จะเป็นความห่าง ทุกคนก็ลองปรับดูเลยครับ ว่าอยากได้แบบไหนอ๋องั้นผมขอแนะนำฟอนต์เลยละกันฟอนต์ที่เป็นแนว comic นะ ก็จะมีอยู่สองฟอนต์ที่ผมแนะนำก็คือของค่าย เค อาร์ อาร์ ฟอนต์ก็จะมีฟอนต์ฮัตชากับเอิงเอยนะ ฮัตชาก็จะเป็นแบบนี้ ฟอนต์ก็จะเป็นแข็งๆอย่างนี้ ส่วนเอิงเอยก็จะเป็นตัวเล็กๆ เป็นฟอนต์ตัวเล็กๆแบบนี้ มาปรับหนาปรับอะไรได้ ก็เรื่องเอฟเฟกต์สีก็หมดไปแล้วนะ เรามาปรับกันที่สไตล์อันนี้ สไตล์เงานี้ก็จะเป็นเงาเดียวที่ เป็น long shadow นะ มันก็จะยืดยาวออกมาแบบนี้ สามารถปรับองศาเงาได้ Line in shadow ก็จะเป็นเส้นแถบอย่างนี้ ปรับได้ ปรับเปิดปิดได้ สีก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน Tracking line ปรับได้ว่าจะเอาห่างจะเอาใกล้ชิดแค่ไหนเลือกได้ ขอบก็จะปรับได้สองขอบเหมือนเดิมนะ ก็ปรับไซส์ขอบได้ทั้งขอบหนึ่งขอบสองเปิดปิดได้หมดเลย ก็จะประมาณนี้สำหรับ การปรับแต่งรูปแบบ ตัวหนังสือนะ ต่อมาจะเป็นลูกเล่น ของตัวหนังสือ ก็จะมีเป็น Text Wiggle ก็จะเป็นตัวหนังสือที่มันดุกดิกดุกดิกนะครับ สามารถปรับไซส์ให้มัน ดีดออกเยอะได้ ปรับ Rotate ความเฉียงเฉียงของลูกเล่นได้ speed ก็ปรับได้เหมือนกัน ต่อมาจะเป็น Wiggle แบบ Wiggle ลอยๆนะ ก็สามารถปรับไซส์กับความเร็วได้ ว่าจะให้มันลอยเยอะแค่ไหนกับความเร็วเยอะขนาดไหน ตอนนี้ยกจะไม่สามารถใช้ได้นะ เพราะตอนนี้มันเสียครับ เดี๋ยวผมทำไฟล์แก้ให้นะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ต่อมาจะเป็น Turbulent หรือว่าหนุบหนับนะ หนุบหนับก็สามารถปรับขนาดหนุบหนับได้ว่าจะเอาให้มันหนุบขนาดไหน แล้วก็ speed จะเอาขนาดไหน ก็การปรับแต่งจะมีประมาณนี้ครับ ลูกเล่นไหนที่ไม่สามารถใช้ได้หรืออะไรที่ใช้ไม่ได้ก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าหากเจอบั๊กหรือเจออะไรก็สามารถทักมาบอกผมได้เลย ผมจะรีบทำไฟล์แก้ให้ทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย